ASMR นะคะ บีบสกุชชี่ผ่านถุงนะคะ โอ้ยนิ่มมาก ทำไมชิ้นนี้มันนิ่มจังวะ เฮ้ย มันนิ่มกว่าชิ้นที่เล่นอยู่อ่ะ อันนี้ซื้อมา7 อันนะคะ ชอบมาก ชอบกลิ่น ชอบแบบ ชอบ feel ชอบ ดีมากคือไปเหมามา นี่คอลเลกชันใหม่ ชอยบ็อกช็อปนะคะ เหมือนคนขายเลยว่ะ คืออะไรวะ อันนี้ชีสเค้กนะคะ ว้าว คือแบบนิ่ม นิ่ม slow ที่สุดเท่าที่มีแล้วชิ้นนี้นะคะ แต่ว่า <coughs> ตัวนี้กำลังสั่งขนมปังมูสสังขยามาอยู่ จะนิ่มกว่าอันนี้อีกนะคะ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้น่าจะมา ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืน โอ้นิ่ม แพนเค้กนะคะ แพนเค้กคิตตี้ ยังไม่ได้คูมาเลยอะ คุมะน่ารักกว่าคิตตี้อีกนะ เดี๋ยวรอคุมะก่อน <laughs> ยังหาไม่ได้นะคะ จริงๆมันหาได้แหละ แต่มันแพงมากยังไม่มีตังค์ซื้อนะคะ